ตอบ ไม่ได้ตอบปัญหาสักข้อเลย
ครับ
ฮัลโหลถึงห้องแล้วเหรอ
ครับ
หายไปไหนโดนขังอยู่เนี่ยหายไปไหน <laughs> รู้อยู่โดนขัง ตัวนะกะจะหายไปไหนก็ได้ ให้เขาโดนขังอยู่ ง่วงอะดิ
ครับผมขอตัวหลับได้เลยนะครับ
จ้า
เดี๋ยวนะครับไปหา
นี่นะ จ้า
ครับ
บาย